สวัสดีจ้าพี่น้อง ทีแรกนะพี่น้อง ทีแรกเรานึกว่าต้นมะขาม <laughs> มันกลายเป็นต้นมะม่วงค่ะพี่น้อง นี่ แต่น้องเขาก็บ่ฮู้เนาะ มันมันติดค่ะพี่น้องนี่นี่นี่ เอ้ยเฮาก็สิดัดดิบัดเนี่ย <laughs> ดัดดิบัดเนี่ย ดัดดิบัดเนี่ยพี่น้อง มะขามกับมะม่วงอยู่ด้วยกันเนาะค่ะ สิกลายเป็น Bonsai กับมะม่วงกับมะขามนี่บัด <laughs> ต้นนี้เขาเคยบอกไปว่าพันหานะคะเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ได้ขายแล้วก็ไม่ได้สนใจนะคะว่ามีผู้ใดสนใจอะไร แต่เราก็ไม่ลดราคานะคะ Bonsai มะขามเนาะค่ะเนาะ กลายเป็นมะขามกับมะม่วงแล้วบัดเนี่ย เห็นไหมสองอันแล้วบัดเนี่ยพี่น้อง นี่อยู่ในอันเดียวกัน เห็นบ่นี่ เห็นบ่ต้นมะม่วงอ่ะ <laughs> โอ้ย เขาขอดงอลอกงอกนะพี่น้องหากเขามันพันกันเนาะ ที่แรกเขาก็ว่าเขาสิดึงออกแล้ววันนี้มันพันกันอย่างเนี้ย เนี่ย พี่น้องมันเป็นต้นบักม่วงเนาะค่ะ รากมันพันกันค่ะ พี่น้อง มันแน่นตึ๊บเลยเด้ นี่เนาะค่ะ นี่รากมะขามค่ะ กรรไกรกับบ่คมพี่น้อง มีคนรับให้ <laughs> นี่ นี่รากเขาเนาะค่ะ มันพันกันนะพี่น้องที่แรกน่ะมัน ดึงปันไดโยกปันไดมันก็บ่ออกเนาะมันแท้ๆมันพันกันเขาหรือว่ามันต้นมะขาม นี่สีมันคือกันละให้เนาะ กลับไปมามันเป็นต้นบักม่วงค่ะพี่น้อง นี่มันเป็นต้นมะม่วงนะคะ เขาก็สิดัดเท่าเดียวบัดเนี่ย <laughs> เห็นไหมนี่ มะขามกับมะม่วงอยู่ด้วยกันบัดเนี่ย สองสมนี่บัดเนี่ย จากสิเป็นบักม่วงอย่างเด้อพี่น้องเด้อบ่ฮู้เด้อ เนาะค่ะ เราก็ไม่ถนัดเรื่องต้นมะม่วง ปานใดเนาะ ผู้ใดอยากได้ผู้ใดมักต้นบักขามต้นบักม่วง โอ้มีคนทักเข้ามาอยู่พี่น้องมีต้นมะขามไหมพี่ว่าซั่นว่า เขาก็ลืมข้าวว่าเหลืออยู่ต้นนึงเนี่ยพี่น้อง <laughs> ตอบไปเสยว่าบ่มีพะนะ ลืมข้าวเนี่ยว่าเหลืออยู่ต้นนึงเนี่ยพี่น้องเนี่ย มีคนทักมาเนาะค่ะ ทักมาหลายคนอยู่ค่ะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปโดนบ่ได้เข้าสวน เนาะจ้ะ บ่ได้ย่างเลาะเนาะค่ะฝนตกค่ะก็เลยบ่ได้ย่างเลาะเนาะค่ะเนาะฝนตกมันเปียกมันจืดมันแฉะไม้ก็บ่ค่อยหลายเฮาก็เลย นี่ นี่ก็ต้นโพนั่นก็มาหาโชคเนาะค่ะเนาะ เนี่ยมันเป็นต้นมะขามกับต้นบักม่วงค่ะพี่น้องนี่ต้นมะขามมันเหลืออยู่เด้อค่ะเด้อ แล้วก็เหลืออีกอยู่ต้นนึงมันเป็นไม้อัน สองต้นอยู่น้ำกันต้นใหญ่มันตายมันเหลืออยู่ต้นน้อยเขาก็สิเอามาเป็น แอบซากใส่กันเนาะค่ะเพราะว่าต้นมันพันกันเดี๋ยวเขาสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เขาบ่ทันได้ขึ้นทรงดอก มันตายเนาะค่ะไม้มันเป็นไม้ตายเนาะค่ะมะขามต้นนั้น มันเป็นไม้สองต้นอยู่น้ำกันแล้วบัดนี้ต้นหนึ่งมันตายต้นหนึ่งมันยังค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะ นี่ แดดตอนเช้าเช้าค่ะเนาะ ฝนตกกระแดดยามมื้อเช้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ายมาฝนก็ตกเนาะค่ะ ช่วงนี้พายุเข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มะขามนะคะ Bonsai มะขาม แล้วก็เฮ็ดไปตาม นี่พี่น้อง เนาะมะขามกับมะม่วงนะคะใบบักม่วงคักๆพี่น้องบักม่วงค่ะบักม่วงมะม่วงนะคะ ผู้ใดฟังอีสานบอก <laughs> มะม่วงค่ะ อย่างไรสิกลายเป็นมะขามมะม่วงอยู่น้ำกันได้บ่เนี่ย นี่ นี่ ตอนนี้ก็งามอยู่ค่ะพี่น้องนี่เนาะ ขึ้นทรงแล้วเนาะค่ะได้ทรงแล้วล่ะ ทางบ่ทันได้ได้พุ่มปานใดนะคะ ยุงก็หลายหลายค่ะพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นบ่ มันเอี่ยวกันอยู่นะเขาก็เอามาหมักไว้ในป่าแผโอ้ยหนักเติบพี่น้อง นี่ คนน่ะ เขาก็สิพันกันไว้อยู่นี่แหละพี่น้องก็สิดัดให้มันเป็นทรงก็สิพันกันไว้อยู่ซาดนี่แหละเห็นบ่ กิ่งเขาก็ได้ เนาะ งาเขาได้กิ่งเขาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่เขาก็สิเอี้ยวเฮ็ดเป็นพุ่มไปนี่ ให้เขาเฮ็ดให้เบิ่งบ่ ผู้ลงคนบ่ฮู้คำสิเฮ็ดทรงใดอ่ะให้เขาเฮ็ดให้เบิ่งบ่พี่น้อง <laughs> นี่เนาะค่ะมันเป็นงาเป็นกิ่งออกดีๆพี่น้องนี่ ได้เลยเนาะค่ะเฮาก็ได้ทรงเลยเนาะค่ะเนาะคันแม่นเฮาดัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่คันแม่นเฮาดัดเฮาได้ขายแตะโดนแล้วพี่น้อง เฮาหังบ่ เฮ็ดบ่ดัดจากเทีย นี่ ไม่ ต้นบักขามค่ะพี่น้อง เฮาเสียวไปลงกระถางไว้อยู่เนาะค่ะเนาะ แห่งหนีบแห่งแตกแห่งตัดแห่งปรุงคือเพิ่นว่านั่นล่ะ มะขามจ้ะต้นนี้ก็งามเติบค่ะพี่น้อง นี่ รูดเลยคันแม่นเฮา นี่คันแม่นอยู่ในป่าเฮาก็รูดจังซี่ล่ะพี่น้องรูดใบเขา <laughs> นี่ ถ้าเป็นใบกัวก็ค่อยๆดึงนะคะนี่เบิ่งพี่น้อง กิ่งเขากำลังขึ้นเนาะค่ะ ถ้าเฮาสิดัดเฮาก็ใช้กรรไกรตัดเอาก็ได้ค่ะพี่น้อง กรรไกรเฮาบ่คมปานใดความรวดเร็วเฮาก็รูดอย่างเดียวเนาะค่ะ ขึ้นทรงเราก็สิขายพันหาคือกันเด้อพี่น้องต้นนี้ก็เลย <laughs> กิ่งน้อยเฮาก็ตัดไปรอมันแตกกิ่งใหม่นี่เห็นบ่ค่ะพี่น้องกำลังสิแตก นี่งานี่มัน ตายค่ะต้นนี้มันตายเห็นบ่เนี่ยมันขึ้นต้นน้อยมีฮอดต้นโก มีฮอดรากตะโกเนาะค่ะเห็นบ่ เอาต้นโกพันขึ้นบ่พี่น้อง นี่กลายเป็นมะขามกับตะโกเรียบนะต้นนี้ นี่ เขาสิเอาไปลงกระถางอยู่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ถ้าขึ้นทรงเขาก็สิขายพันหาคือกันค่ะพี่น้องไม้ต้นนี้ก็งามอยู่เห็นบ่ แต่กิ่งนี่เขาสิบ่ตัดนะคะ เขาสิบ่ตัด อันนี้เราก็จะเอาเป็นยอดไปเลย นี่นี่เขาก็จะเอาเป็นยอดไปเลยอันนี้ก็มานี่ กิ่งนี่ก็มานี่กิ่งนี่ก็มานี่กิ่งนี่ก็ไปหันโอ้ยพอดีมับพี่น้องเอ้ยนั่น <laughs> เอาฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์จ้ะพี่น้อง ขอบคุณที่เขามารับชมจนว่าจบคลิปกับคนบ้าๆบอๆเนาะค่ะเนาะ Bonsai บำบัดของเราเนาะค่ะอยู่กับ Bonsai ค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้ใจดีเฮ็ดให้อัน อารมณ์ดีค่ะพี่น้องเนาะ นี่คิดไปเนาะค่ะว่ามันสิอยู่ทรงใดว่ามันสิไปแบบใดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะ อยู่ได้ก็ย้อนจังซี่แหละเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดให้เฮาสงบเฮ็ดให้เฮาคิดพ้อว่าสิเฮ็ดทรงใดบ่ต้องไปคิด อ่าในเรื่องสินินทาคนในเรื่องจิตใจมันบ่ดีเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นั่งเว้าให้ฟังพร้อมพุ่นล่ะพี่น้องเนาะ บำบัดได้ค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดที่ว่าจิตใจบ่สงบ ลองมาเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเอาพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง เว้าหลายหลายความ